สัญญาณฆ่าตัวตาย รู้เร็ว ช่วยทัน สังเกตอย่างไร สัญญาณเสี่ยงของคนที่คิดฆ่าตัวตาย คนที่มีความเสี่ยงในการทำร้ายตัวเอง หรือฆ่าตัวตาย มักแสดงออกหรือบ่นให้เราฟัง เช่น คิดว่าตัวเองไร้ค่า มีแต่ความล้มเหลว ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ รู้สึกท้อแท้ เป็นภาระ ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร คิดถึงคนที่ตายไปแล้ว ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ดูแลตัวเอง ชอบเก็บตัวตามลำพัง ขาดความสนใจสิ่งต่างๆ มีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น ดื่มเหล้าจัด ขับรถเร็ว พูด บ่น หรือเขียนข้อความเกี่ยวกับความคิดอยากตาย หรือทำพินัยกรรม หากคนใกล้ตัวมีอาการดังกล่าว ต้องรีบให้ความช่วยเหลือ ป้องกัน เข้าไปพูดคุยถามไถ่ เขามักมองโลกในแง่ลบ คิดว่าไม่มีใครช่วยเขาได้ เราจึงควรเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อน ไม่ต้องรอให้เขาพูด แสดงความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจความรู้สึกของเขา เปิดใจรับฟัง ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร โดยที่ไม่มีท่าทีตำหนิ หรือด่วนสรุปตัดสินว่าเขาควรหรือไม่ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเขามีความคิดอยากตายรุนแรง อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว เก็บของมีคม ยาหรือสารเคมีที่อาจใช้ทำร้ายตัวเองได้ และควรพาไปพบจิตแพทย์ เพื่อรับการช่วยเหลือที่ถูกต้องปลอดภัยต่อไป